Channel แปด Thailand News
มาดามแบมเจ้าแม่สีผึ้งถือฤกษ์ดีทำบุญขึ้นบ้านใหม่ราคาแปดหลักหลังใหญ่สุดอลังบนพื้นที่สองไร่ สวยและรวยมากจริงๆสำหรับมาดามแบมแบมกัลยากรนักธุรกิจหญิงไฟแรงเจ้าแม่สีผึ้งที่ล่าสุดนั้นถือฤกษ์ดีวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ที่อำเภอยางศรีสุราชจังหวัดมหาสารคามโดยบ้านหลังนี้มาดามแบมแบมทุ่มเงินสร้างกว่าแปดหลักบนเนื้อที่สองไร่ ซึ่งเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นคอนเทมโพรารีการตกแต่งภายในส่วนใหญ่เน้นเป็นหินอ่อนที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายตาซึ่งในเวลาช่วงเช้าได้ทำพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบโบราณในแบบของชาวอีสานและพิธีศาสนาโดยมีพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์หลังจากนั้นก็มีงานเลี้ยงแขกผู้ใหญ่และคนในวงการสายธุรกิจและสายหมู่มาร่วมเป็นจำนวนมาก
สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันดีที่ได้เปิดบ้านฉลองขึ้นบ้านใหม่ค่ะ ซึ่งเป็นความตั้งใจมากๆเลยที่จะสร้างบ้านหลังนี้เพื่อเพื่อเป็นความภาคภูมิใจให้กับคุณพ่อกับคุณแม่ อ่าคือมันมันกว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะจากจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบอ่าทำงานรับเงินเดือนล้มลุกคลุกคลานมาแบบ อย่างมากเลยค่ะกว่าจะมีวันนี้ก็เลยได้จัดงานขึ้นในวันนี้ค่ะอ่าบ้านบ้านหลังนี้สร้างในพื้นที่สองไร่ค่ะพื้นที่สองไร่ ไปที่แปดหลักไปแล้วค่ะค่ะแต่ว่าจริงๆก็ต้องขอบคุณสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่มีมานั่นก็คือบารมีของหลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะแล้วก็ได้ที่ท่านได้เมตตามอบกับสีผึ้งให้แล้วจนได้จัดสร้างจากที่แบบทำงานทำงานหาเช้ากินค่ำรับเงินเดือนแล้วก็ ทำธุรกิจหลายอย่าง คือล้มล้มบ้างยืนบ้างแต่ก็คือแบบไม่ไม่คงตัวไม่คงที่กว่าจะกว่าจะสำเร็จแต่ว่าพอมาได้สีผึ้งเนี่ยค่ะที่ที่ที่แบมได้จัดสร้างขึ้นสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านรุ่นแปดแปดแปดกูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้านพอได้ตัวนี้มาเหมือนเหมือนที่เขาว่าคนเราถ้าเก่งอย่างเดียวขยันอย่างเดียวมันไม่พอมันก็คือต้องมีของดีช่วยด้วยพอได้สีผึ้งมาเนี่ยทำให้ชีวิตมันแบบมันก้าวกระโดดแบบก้าวกระโดดเร็วมากคือแบบเหมือนปาฏิหาริย์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าสีผึ้งเราดังไปถึงต่างประเทศด้วย
สีผึ้งสีผึ้งตอนนี้ดังมากเลยค่ะได้รับความนิยมมากเอ่อเพราะว่ามันเป็นสีผึ้งที่เป็นได้จากต้นตำรับเลยค่ะต้นตำรับที่มาจากหลวงปู่หลวงพ่อหลวงปู่คูณ ปริสุทธโธหลวงปู่คำพันธ์หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยค่ะซึ่งเมตตาให้หัวเชื้อมาซึ่ง ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ หนึ่งเดียวในโลกคือรุ่นนี้เลยค่ะ สั่งมาเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะในประเทศเกาหลีใต้ คือออเดอร์มาเยอะ คือใครได้ไปแล้วคือเหมือนแบบปากต่อปากดี แล้วก็บอกต่อ ยิ่งบอกต่อยิ่งได้บุญค่ะ เพราะว่ารายได้ตรงนี้เรานำไปสร้างบุญ
อือฮึ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีสร้างที่ที่นำเงินไปสร้างก็จะมีศาลาการประเรียนที่บ้านโคกลี่ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งตอนนี้ก็ถวายไปที่ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท แล้วก็ที่วัดบ้านวัดเทพศรีดาราม อำเภอโกสุม แล้วก็มีร่วมซื้อที่ดินให้กับหลวงพ่อสร้างพระหลวงพ่อสุริยันที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ
เหมือนว่าใครได้เช่าสีผึ้งไปแล้วก็เหมือนได้ทำบุญ
เหมือนได้ทำบุญไปในตัวเลยค่ะ คือเหมือนแบบจ่ายเงินมา บางคนคิดว่ามองที่ราคา แต่คือมันมันเกินมันเกินคุ้มราคามากจริงๆค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราตั้งใจทำมากๆ เป็นของที่แบบหายากมากๆ อยากให้ทุกคนได้ไปเลยค่ะ เหมือนเหมือนบูชามาเราก็นำเงินตรงเนี้ยค่ะ ไปทำบุญต่อ คนที่บูชาไป พอได้พอได้เจอสิ่งดีปาฏิหาริย์ก็บอกต่อได้บุญด้วยกันไปเลยค่ะค่ะ ถือว่าแบบเป็นสะพานบุญ เพราะว่าเกิดจากความตั้งใจเลยนะคะ เพราะว่าอ่าเราเริ่มต้นจากการที่เราได้มาก่อน เราได้สีผึ้งมาใช้แล้วชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดก้าวกระโดดขึ้นมาเลย ก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้สีผึ้งอ่ะได้ได้ออกไปช่วยคนค่ะ คนที่แบบคนที่กำลังลำบากเดือดร้อน แต่อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ คือแล้วแต่ศรัทธาศรัทธาแรงอ่าความความศักดิ์สิทธิ์ก็แรงค่ะ คือบ้านหลังเนี้ยได้มาแบบได้มาเร็วมากเลยค่ะ คืออ่าสร้างได้เร็ว สร้างไม่ถึงปีอ่าสร้างด้วยเงินสดอ่าแล้วก็มันไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ คือพอได้สีผึ้งตรงนี้มาช่วยงานเงินมันราบรื่นมันเข้ามาเร็ว มันจากที่แบบเอ้ยทำไมมันเข้ามาเร็วจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด่นเด่นทุกเรื่องเลยค่ะ ครบอ่าครบทุกด้าน การงานการเงินค้าขายการเจรจาสมปรารถนาเหมือนชื่อสีผึ้งเลยค่ะอ่าความรักดีขึ้น การเงินเหมือนแบบคือมันได้เข้ามาง่าย จากคนที่แบบค้าขายไม่ดี พอได้สีผึ้งไปบางคนบางคนไม่กล้าเปิดใช้นะคะ กลัวแบบกลัวขายดี กลัวขายกลัวขายดีทำไม่ทัน ก็เลยยังไม่เปิดใช้ แต่ว่าหลายๆคนได้ไป พอได้ไปจากที่ไม่เคยมีโชคเลย ก็ถูกหวยมีโชคกัน เหมือนแบบเหมือนเหมือนบูชามาแล้วเงินไม่หายไปไหนเลยค่ะ เงินกลับมาเยอะกว่าเดิมอีกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็สามารถติดตามได้ที่ที่ที่ เฟซบุ๊ก กัญญากรกุลพันธ์อรภาเลยค่ะ ตามตามชื่อเลย แล้วก็ถ้าสีผึ้งก็เป็นที่เพจสีผึ้งเมตตาสมปรารถนาพันล้านเลยค่ะ